ฟังรับทราบครับ
บริเวณย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ มีแผนที่จะใช้รางใหม่นะครับ
อ๋อเจ็ดหกเจ็ดสองหนึ่งขอทาง
ใช้รางใหม่เพื่อที่จะทำให้การก่อสร้างดำเนินการต่อไปได้นะครับ เนื่องจาก ไม่วิ่งรางใหม่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ วางรางแนวประธานช่วงที่ผ่านย่านสถานีหนองปลาดุกได้ จุดนี้นะครับก็มีการเตรียม ย้ายนะครับ แผงเข็นนะครับ เครื่องกั้นทาง มาไว้รองรับกับรางใหม่ฮะ ก็เตรียมงานกันไว้แล้วครับ น่าจะอีกไม่นานนะครับที่จะได้เห็นการวิ่งรางใหม่
ถ่ายทอดสัญญาณเจ็ดสองหนึ่งออกมาสองสาม
ตามแผนก็คือเดือนหน้าฮะ ทางสถานีตรวจรับเรียบร้อยนะครับก็
ครับเอาเข้ามาเลยครับแปดสี่รอรังเอ้ยรอรังเรียบร้อย
แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรวจรับงานเรียบร้อยก็จะใช้รางใหม่ได้ฮะ